เยอะค่ะเยอะเยอะ
จาก 600 สองอย่าง690ครับ
เยอะแล้ว โอ้โห
ใช่ อันนี้เนื้อกันแดดจะไม่ได้ผสมรองพื้นนะคะ จะเป็นแบบนี้อ่ะให้ดูก่อนเลยว่า พอทาไปเนี่ยคือ มันจะเป็นงานกันแดดที่
ก็คือได้ทั้ง cushion และกันแดดเหรอ
ถูกต้องค่ะได้ไป2อย่าง คือซื้อ1แถม1นะคะ ลูกค้านะ
อืม
ซื้อ1แถม1เห็นไหมคะ พอทาไปแล้วงานกันแดดคือสว่างขึ้นทันทีเลย
อืม
ทาไปแล้วกันแดดคือสว่างขึ้นทันทีดังนั้นวันนี้ใครที่อยากจะได้นะคะกัน cushion แถมกันแดดนะ cushion แถมกันแดดวันนี้คือ 2 อย่างนี้ในราคา 299 บาท ตก 150 กว่าบาท
โอ้โห
ถ้าลูกค้าลงไปซื้อที่ไลฟ์เบียร์ลูกค้าก็จะซื้อ cushion ได้ในราคา 359 บาท เพราะว่าโปรนี้เบียร์จัดให้เฉพาะในไลฟ์พี่เจนนี่เท่านั้น
อืม
ดังนั้นใครที่
ใช่ไม่เคยมีมาก่อนครับรับประกัน
ใช่
ไม่มีมาก่อน
เลยตั้งแต่เห็นน้องกด
อ่ะกดให้น้องหน่อย support หน่อยถือว่ารับขวัญหลานเพราะว่าน้องกำลังท้องอยู
เออขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณคร่ับ ใครจะกดนะคะ ให้ดูเลยว่าเนื้อกันแดดคือเกลี่ยง่ายแล้วก็ไม่เป็นคราบระหว่างวันด้วย ซึมเร็วไม่เหนียวเหนอะหนะนะลูกค้านะ1หลอด30 กรัมนะคะ ใช้ได้นานมาก ใช้ได้นานมากนะคะ
อ่ะเหลือ 5 นาทีไปกันที่ครีมรักแร้จ้า
ครีมรักแร้ทีนี้เบียร์ขออย่างเบียร์ขอสำหรับคนที่แบบว่า รัก
คนท้องใช้ได้
จริงๆ ตัวนี้คนท้องยังไม่แนะนำเพราะว่ามีสารสกัดของตัว tranexamic acid เบียร์ก็ไม่ได้ใช้เพราะว่า เบียร์จะปล่อยให้รักแร้ตัวเองดำปล่อยให้ตูดดำอ๋อไม่ใช่
ไม่ใช่ ไม่อย่างนั้นคือน้องตั้งใจทำเอาไว้ใช้หลังที่คลอด
หลังคลอดคือจะปล่อยให้แบบว่าก็จะรอดูว่าถ้าแบบว่า คือเขาจะบอกว่าคนท้องเนี่ย คอดำเร็วรักแร้ดำขาหนีบดำเบียร์ก็เลยโอเคงั้นหลังคลอดเนี่ยจะมาลองใช้แต่ว่าจริง ๆ แล้วอ่ะเบียร์ test กับพนักงานที่อยู่ที่ออฟฟิศเบียร์คือ test กับคนอ้วนหนักๆประมาณ140กิโลที่แบบมีปัญหาเรื่องคอดำนะคะขาหนีบดำนะแล้วก็
พี่ทำไปตามพี่หนุ่มกะลา พี่หนุ่มกะลาพี่บอก
คือเขาก็ไปใช้ทุกคนเขาไปใช้ตอนนี้คือคอเขาคือดีขึ้นมาก
รู้แต่ให้มารอ
test มาหมดแล้วครับคนที่แบบตีกอล์ฟของสมมุติว่าสำหรับคนที่ตีกอล์ฟอะครับมือด้านซ้ายจะดำถูกไหมคราวนี้ต้าก็ใช้พอใช้ปุ๊บประมาณแบบไม่เกิน7
ลูกค้า
วัน10 วันเนี่ยเห็นผลเลยมันจะขาวขึ้นมาเสมอกันได้เลยครับ
ถูกต้องอ่ะเบียร์ขอแค่10วันเบียร์ขอแค่10วันลูกค้าลองเอาไปใช้ดูแต่ว่าคนท้องเบียร์อาจจะยังไม่แนะนำให้ใช้นะคะ คนท้องยังไม่แนะนำแต่ถ้าใครที่แบบว่าหลังคลอดแล้วหน้าท้องแตกลายแตกลายแดงแตกลายดำหรือว่าขาหนีบดำตาตุ่มดำตุใช้ได้หมดเลยดำตรงไหนแขนดำตรงไหนจุดด่างดำตรงไหนคือใช้ได้หมดลูกค้า
ปกติแต่งหน้าเองนี่
แต่งหน้าเอง
ทำไมวันนี้ใช้ช่างล่ะ
เฮ้ยพี่กิฟต์เห็นไหม พูดเหมือนกันพวกคอหนูไม่ได้ใช้ช่าง
อ๋อแต่งเองสว
แต่งเอง
ย
แต่เองแต่นี้แต่งนาน
ตั้งใจเป็นพิเศษนะ
เห็นไหมหนูบอกแล้วว่าหนูแต่ง3 ชั่วโมงจริงๆหนูกว่าจะ
แต่ว่าพี่แต่งแบบนี้ทุกวันอยู่แล้วพี่
ใช่ไหมหนูก็คิดว่าพี่เจน่าจะแต่งหน้าทุกวันเพราะว่าปกติก็ไม่ได้ชุดนอนก็ไม่เห็นแบบคือเราต้องแบบแต่งตัวดีออกกล้องใช่ไหมเราก็
ใช่ ใช่
เข้าใจ
อืม
ทุกคนค่ะครีมรักแร้นะครีมรักแร้ขออีกไม่แน่ใจว่าเหลือกี่ออเดอร์ทุกคน
เบียร์อยากได้กี่ออเดอร์ล่ะ
เบียร์อยากได้สัก 4,000 ออเดอร์ครีมรักแร้
โอ้ยังไม่ถึงเลยอ่ะ
โอ้โห
ทุกคนครีมรักแร้นะคะใครจะเอา1กระปุกนะ50 กรัมค่ะ 1กระปุก50กรัม หลังคลอดหน้าท้องแตกลายนะคะหรือว่าตาตุ่มดำตุ้มคอดำทาได้หมดเลยหรือใครที่ตีกอล์ฟบางคนที่ตีกอล์ฟเนี่ยใส่ถุงมือข้างเดียวอย่างพี่ตาเนี่ย
คือเราอยากให้มันรีบขาวครับก็ใช้ได้ทุกจุดนะถ้าไม่คิดว่ามันจะเปลืองนะคือไอ้เงินมันไม่กี่บาทอยู่แล้วเราใช้ได้สมมติถ้าแบบไม่คิดว่ามันจะเปลืองก็ทาได้ทุกจุดครับแต่ว่าถ้า
ใช่
1 นาทีแล้วเร็ว
อยากรีบขาวนะ
เหลือ1 นาทีแล้วทุกคนใครจะกดรีบกดเลยนะมีโปรเท่านี้แล้วนะเดี๋ยวจะไปแล้วนะคะเดี๋ยวจะไปแล้วนะครีมรักแร้นะคะ1กระปุก50กรัมลูกค้า1กระปุก50กรัมนะคะใครจะเอาวันนี้รีบกดไปได้เลยนะคะใครจะเอาวันนี้รีบกดไปได้เลย
ถ้าอยากรีบขาว อันนี้จริงบูมช่วยกันขายไป เออโอ้ยบูมเงียบเลยนะน้องเมีย
ไม่ไง
พี่บูม
มาอะไรอ่ะ
ไม่ใช่ไงก็เห็นขายกันอยู่ก็เห็นช่วยกันขายกันอยู่ช่วยกันทำมาหากินอยู่นะคะ
ได้
หนึ่งกระปุก50กรัมนะคะวันนี้คือให้ราคาพิเศษเลยนะให้ราคาพิเศษไปก็คือ199ปกติเบียร์ขายเนี่ย259บาท
จ้ะ อ่ะคือ
เบียร์ขาย 259บาท
จากคือต้องบอกก่อนนะว่าเบียร์จริงๆอะทำจริงๆครับสินค้าทุกสินค้าออกมานะดีหมดเลยนะคะแล้วก็ค่อยๆปรับค่อยๆเปลี่ยนออกมานะคะจนมีเป็นกันแดดนะคะก็เป็นตัว cushion ตัวนี้ใช้ดีมากๆค่ะเพราะบูมใช้ทุกวันนะคะเชื่อบูมนะแม่เชื่อบูมนะบูมใช้ทุกวันจริงๆค่ะบูมใช้ทุกวันจริงๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นค่ะรีบเลยนะคะกดตะกร้าได้เลยนะคะรีบกดตะกร้าตอนนี้ได้เลยนะคะเพราะตอนนี้เหลืออีก10
วัน หอมมากดับกลิ่นตัวได้ด้วย หอมมาก
วินาทีสุดท้าย10 วินาทีสุดท้าย10ค่ะ9ค่ะ8 ค่ะ7 ค่ะ
แปดเจ็ดหก
6ค่ะ5ค่ะ 4ค่ะ3ค่ะ2ค่ะ1ค่ะ
สี่
หมดเวลาค่ะ
เชื่อบูมค่ะเชื่อบูม
เดี๋ยวเห็นไหมล่ะ
เอ
บอกแล้วเชื่อว้ายโอ้ยให้อีกสัก100บ้านได้ไหมอะอยาก80 ล้านไปกับเบียร์
เจแล้วไอ้รอบที่แล้วที่เอาน้ำซอสมาขายคือติดเทรนด์อันดับหนึ่งเลยนะ
เออหมดแล้วค่ะ
ต้องขอบคุณจริงๆค่ะขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆเลย
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมาก เย้ คือแล้วตอนนี้ก็ feel ว่าแบบอาจจะไปต่อที่แบบหรือว่ายังได้อีกรอบไหมน้ำซอส
วันนี้หรอ
<laughs> ไม่ใช่วันหลัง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 
วันนี้รอก่อนค่ะได้ค่ะเดี๋ยวเราจัดให้น้ำเบียร์ซ้อนนะคะเพราะว่าเดี๋ยวอัน
มาเลย
ได้
นั้นเขาจะเป็นจะปลุกเสี่ยวกันแล้วเหรอคะ
เอามาเลยรอบหลัง
ใช่ไม่ได้ผมเสี่ยวอะไรแต่ว่าเรา happy กับ
เอ
วันนี้วันที่เท่าไหร่อ่ะ
คุณเจนเออผม happy กับคุณเจนกับคนดูมาก
วันนี้วันที่เท่าไหร่อ่ะ
วันนี้วันที่13ค่ะพี่เจน
เอาคิวหลังๆก็ได้ 14อ่ะ
เช้า 14ครับ
วันนี้วันที่10
อันนั้นก็กินน้ำ เออได้นะได้นะ
โอ้ย
โอ้ยน่ารักจังเล
เป็นห่วงกันจ้า
ยโอ้ยพี่นั่งตั้งนานแล้วคอแห้งยัง
ป่ะ
อ่ะตอนนี้เบียร์ได้ 2,500 บ้านกดให้เบียร์อีกตั้ง500บ้านได้ไหม
ไม่ได้กินเลย
เดี๋ยวขอครีมรักแร้ก็ได้ค่ะขออีก500บ้านก็พอครีมรักแร้รักแร้ดำคือตัวนี้ดับกลิ่นเต่ากลิ่นตัวได้ด้วย
จ้ะ
ดูหน้าเฉยอยากเห็นมานานละ
นะคะ
หนูไม่ได้เจอพี่ตัวจริงจริงๆค่ะ
เอ้ย
ไป
แหม
อยากเจอคือให้พยายาม
แหมอยากเจอตื่นเต้นจริงๆเบรกเลย
จริงตื่นเต้นจริงวันนี้เป็นวันที่ตื่นเต้นมากเป็นวันที่รู้สึกว่าตัวเองประหม่าเหมือนกันนะแบบ ไม่รู้ว่าจะพูดอะไร
มาก
พอมานั่งหน้ากล้องปุ๊บรู้สึกแบบแล้วมานั่งข้างคือแบบ สิ่งที่พูดมาคือจำมาคือจำอะไรมาบ้างวะลืมหมดแล้วว่าจะขายจะทำอะไรจะยังไงบ้างวะคือมีอะไรต้องขายบ้างวะคือสูตรอะไร
จ้ะ
ลืมแล้วว่าสรรพคุณของตัวเองอะไรบ้าง
ทำไมมันมีอะไรทำไมต้องประมาททำไม
เฮ้อคือตื่นเต้น้คือแบบว่า
ตื่นเต น
อันนี้เจอตัวจริงเป็นรอบแรกปะ
คือมัน
ทำไมเหมือนเป็นตำรวจอะยืนคุมอะ
มึงเจอ กัน
คือจะจริง
เหมือนเป็นตำรวจ
ๆแล้วจะบอกว่า
ไม่นี่กูขอสัมภาษณ์ได้ปะ
เออเออ
มึงเจอกันครั้งแรกปะตัวเป็นๆอ่ะ
ตัวเป็นๆนี่คือ่ครั้งแรกแต่ว่า
ใช
เออ
เหมือนถ้าเคยเจอผ่านแบบว่าผ่านๆเนี่ยคือ น่าจะมีแบบครั้งหนึ่ง
ก็ตอนนั้นที่พี่อะอยู่บนอันผาดแล้วหนูอะอุ้ย
แล้วทำไมหนูจำได้อ่ะอุ้ย
จริงๆไม่มีอะไรอ่ะต่อ
เอ้ย
เอาแล้ว
อาครีมทารักแร้
เอาแล้ว
เอาแล้วพอมึงรู้ไหม
ทาตูดดำดักดำทาได้ ฮะ
ขายต่อไปขายต่อคนจะขึ้น300,000
อ่ะ
คน 300,000แล้วขายต่อขายต่อ
แล้วมาพูดว่าเอาผ่านอ่ะเร็ว
อ่ะดูอะไรนะ
ๆขายต่อ
โอเค
ขายต่อขายต่อ
ครีมทารักแร้ทุกคนค่ะหนึ่งกระปุก50กรัมนะคะขาหนีบดำรักแร้ดำกินตัวกินเต่าแรงใช้ได้หมดทุกคนหนึ่งกระปุก50กรัมวันนี้ราคาพิเศษ199บาทพอ
ถ้ากูบอกว่า
ว้า ว
เจอกันที่ไหนนี่ชาวเน็ตคือเฮ้ยเลยอ่ะ
ถึงแล้ว
นะคะอ่ะ
เจอกันวันนั้นครั้งแรกคือทุ่งสงอ่ะ
อ่ะใช่ใช่
หนูไปกับใครอ่ะ
ค่ะพี่เจน
อ๋อ
อ๋อ
ไปกับน้อง
แล้วพี่เจนไปกับใครอ่ะ
อ้าวอยู่กับยิวจ้า
แล้วปุ๊กเก่ง
เออทุกคนค่ะวันนี้หนูอาจจะลดให้ถูกกว่านี้นะคะ แต่ว่า ไม่แล้วเอาไปราคา199เนี่ยถูกต้องแล้ว ร้องเพลงเขาบอกว่าร้องเพลงอ่ะใช่ใช่
3,000 บ้านแล้วนะน้องบีขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
แข็งแรงแข็งแรงนะ
เก่งมากอ่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ค่าเสียหายค่ะพี่เจน
ขอบคุณมากครับเจ๊ขอบคุณมากครับเรื่องขอบคุณมากเลยครับ
150,000เอา 100,000 แล้วขวัญหลาน 50,000
โอ
อ่า
น้องจ่ายมาแล้วแสน
้
ต้องจ่ายมาแล้ว 100,000 ไม่ต้องจ่ายอะไรแล้ว
งั้นก็ไม่ต้องจ่ายเพิ่ม
ไม่ต้องจ่ายเพิ่ม
ค่ะ
เอาไม่ผิด
รับขวัญเด็กเขา
รับขวัญหลาน
โอ้
ไม่มีตังค์รับขวัญหลาน
รับขวัญรับขวัญ
โอ้ขอบคุณมาก
โอ้
100,000 นะคะ
ย เอ้ ย เอ้ยรักไอ้รักไอ้เต้หรอเอ้ย
อ่ะ
จริงๆซื้อให้รถก็ทำขอบคุณค่ะ
จ้าเดี๋ยวเอาค่ อยคิดค่าก๋วยเตี๋ยวคิดเต็มมันนั้นอ่ะ
เอาเหรอเอา ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
น่ารักมากน่ารัก
รับขวัญแล้วนะ
โอ้ขอบคุณค่ะ
300,000 คนมาทำอะไรเริ่มมางั้นเรามาเล่านิทาน
300,000คนมาแล้วฮะ 300,000 คนมาแล้วฮะ
อ๋อเล่านิทานก่อน
งั้นเรามาเล่า
ต่อไป
เล่านิทานก่อนเล่านิทานก่อนนะ
นิทานกันดีกว่า
เล่านิทานก่อน
หยอกหยอกไปดิ
กดได้นะคะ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 
มาจ้ะ
อ่านแล้วค่ะ
คนขึ้น300,000แล้วมาครับมา
ขอบคุณมากครับ
พี่เจ๊ขอบคุณค่ะเจนขอบคุณค่ะ
ค่ะ ถ่ายรูปไปล่ะนั่งใหม่นี่คน
เออถ่ายรูปครับ
เอ้ย
เดี๋ยวโพสให้
นี่
ป๊าป๊ามาเร็ว
เอามึงถ่ายกันเลย
ป๊าป๊ากินฉ่ำเลย
บูมขอโทษนะไม่ได้รังเกียจมึงแต่ว่าเอา
เอ้ ย
พี่ขายให้ไหม
มือเฉย
อ่ะ
บูมไม่ครบคู่
มาค่ะ
น่ารัก
เอาแบรนด์เนี้ย
เบียร์ทำหน้าขี้เหร่ หยอกหยอก
ขอ150 ล้านได้ไหมคะ
เอ
ขอ
พี่เมย์ขอ 50
50
ผมให้ 100เลย
ขอ
โอเค
50 หนูให้100
ขอบคุณมากครับทุกคนบ๊ายบายครับ
ขอบคุณค่ะอ่ะมาแล้วค่ะ ทุกคนค่ะบอกเลยว่า